ไพรวัลย์ฝากถึงหมอปลาในฐานะน้องชาย คนข้างกายพี่ปลามีแต่บ่างช่างยุ ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียน เกิดเป็นประเด็นดราม่าในสังคมเป็นอย่างมากจากกรณีหมอปลามือปราบสัมภเวสี ได้พานักข่าวบุกไปยังวัดป่าดงสว่างธรรมจังหวัดยโสธร หลังได้รับร้องเรียนว่ามีพระเกจิดังอายุเกือบร้อยปี มีพฤติกรรมลวนลามผู้หญิงทำให้คลิปดังกล่าวเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นในสังคม กับพฤติกรรมของพระรูปดังกล่าว รวมถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงหมอปลาที่พานักข่าวบุกไปที่นั่น ล่าสุดไพรวัลย์วรรณบุตรได้ออกมาโพสต์เตือนสติหมอปลาด้วยความหวังดีว่า ถึงพี่หมอปลาครับ ผมจะขอพูดถึงพี่หมอปลานะครับ พูดในฐานะของกัลยาณมิตรของน้องชายที่นับถือกัน ในเคสของหลวงปู่แสงที่เกิดขึ้น ผมมองว่าพี่หมอปลาไม่ได้ทำอะไรซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดบาปทั้งหมดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรที่ถูกต้องทั้งหมด จนไม่มีข้อต้องตำหนิเช่นกัน อันนี้ผมอยากให้เราแยกแยะนะครับ ทั้งคนที่ชื่นชอบและไม่ได้ชื่นชอบพี่หมอปลา การที่พี่หมอปลาเข้าไปตรวจสอบกรณีของหลวงปู่แสง มันมีทั้งคุณและก็มีทั้งโทษ มีทั้งส่วนที่ถูกและส่วนที่ผิดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พูดถึงส่วนที่ถูกนะครับ คืออย่างน้อยต่อเรื่องนี้ พี่หมอปลาก็ทำให้สังคมได้เห็นว่ามีเรื่องไม่ปกติหรือไม่ชอบมาพากลอะไรขึ้นกับหลวงปู่แสงบ้าง ทำให้สังคมโดยเฉพาะก็คนที่นับถือหลวงปู่ ได้รู้อย่างแน่ชัดว่าตอนนี้หลวงปู่มีอาการอาพาธอะไร และควรจะได้รับการอุปถากดูแลแบบไหน นี่ไม่รวมไปถึงความไม่เอาไหนและใช้ไม่ได้ของกลุ่มลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่อีกนะครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวว่าหากเรื่องนี้ไม่เป็นที่วิจารณ์ในวงกว้าง หลวงปู่จะต้องตกเป็นเครื่องมือหรือที่ครหาปรามาสของผู้ที่แสวงหาประโยชน์ ตลอดจนถึงผู้ที่ไม่เข้าใจในข้อเท็จจริงอีกนานเพียงใด ในส่วนที่ผิดซึ่งเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เลี่ยงที่จะไม่รับผิดชอบไม่ได้ คือผมอยากจะเตือนพี่หมอปลาในฐานะของน้องชายนะครับว่าความทะลุดุดันบางครั้งก็เป็นคุณ แต่หลายครั้งก็เป็นโทษการทำอะไรโดยปราศจากการยับยั้งหรือสงวนท่าที บางครั้งแทนที่จะให้ผลดีมันกลับให้ผลเสีย คนรอบข้างของพี่หมอปลานั้นก็มีเยอะนะครับ แต่หลายคนไม่ใช่กัลยาณมิตร หลายคนเป็นบ่างช่างยุและชอบสนับสนุนให้พี่หมอปลาทำอะไรโดยขาดความไตร่ตรองถี่ถ้วน หลายคนต้องการแค่คอนเทนต์ต้องการข่าว ต้องการยอดวิวเพื่อเรียกกระแสคนดู อันนี้ผมอยากเตือนให้พี่หมอปลาด้วยความรักนะครับ พี่หมอปลาพึงระวังคนกลุ่มนี้ให้ดีกรณีของหลวงปู่แสงนี่ชัดเลยนะครับ หลายคำพูดของคณะที่ติดตามพี่หมอปลาไปซึ่งปรากฏในคลิป เป็นคำหยาบโลนมาก เป็นคำเสียดสีดูหมิ่น ทั้งท่าทางกิริยาอาการก็ขาดความเคารพยำเกรง ไม่ว่าจะทั้งต่อสถานที่ซึ่งเป็นศาสนสถาน หรือพระซึ่งถูกกล่าวหา โดยที่ความจริงยังไม่ปรากฏผมปรารถนาที่จะเห็นความสุขุมคัมภีรภาพ ตลอดจนถึงความรัดกุมในการทำงานของพี่หมอปลา พร้อมทั้งสื่อที่ลงพื้นที่ในแต่ละเคสมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นบทเรียนเลยนะครับ ผมถือว่าคนเราทำดีร้อยครั้งผิดพลาดหนึ่งครั้งมันเป็นเรื่องปกติสามัญมาก แต่เมื่อผิดแล้วก็ยอมรับแก้ไขไม่ดึงดัน แสดงสัมมาคารวะขอโทษ พระพุทธเจ้ายกย่องคนประเภทนี้ว่าเป็นบัณฑิตครับ และส่วนตัวผมก็เชื่อว่าพี่หมอปลาเป็นบัณฑิต เป็นคนซื่อตรงทั้งยังปรารถนาดีต่อพระศาสนาคนหนึ่ง ขอให้พี่หมอปลาเอากรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้เป็นบทเรียนเป็นเครื่องเพิ่มพูนสติปัญญาของตัวเองนะครับ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ